สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำขนมจากดองกี้กันนะคะ อันดับแรกใส่น้ำค่ะ กินน้อยไปนะคะเพิ่งใส่ อ้าวไม่ถึงขีด มันเลยขีด อะไรนะใส่ถึงสขีดสองข้างนะคะ สีฟ้านะคะ โอ้ย โอ้ย ตัดใส่ถ้วยนี้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังคนอันนี้อยู่ พอแล้ว ชมพูนะคะ แล้วก็ใส่ลงในอันนี้ ให้หมด แล้วก็ใช้ช้อน คน ให้มันละเอียดละเอียดนะคะ ให้ละลายนะคะ ละลายดีแล้วเราจะมาใส่ในแมงกะพรุนตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เลยวะ
แล้วเราก็จะมาใส่ อันนี้กันนะคะ โอ้น่ากินด้วย แล้วเราก็มาใส่น้ำกันนะคะ เต็มขีด ได้แล้วค่ะ ปิดฝาก่อนนะคะเดี๋ยวฉุกเฉินน้ำมาค่ะ อันนี้นะคะสี สองสีม่วงอันนี้เหมือนสลามเลยนะคะ ใส่ทั้งหมดซอง หมดแล้วเราก็มันจะมาคนกันนะคะ คนคนคน คนให้มันละเอียดเข้ากันนะคะ ถ้ามีสีขาวเลยนะคะ ถ้าเกิดมีสีขาวมันไม่เป็นสลาม ฝีมือบุญญาหนุนินแก้วค่ะ ไม่เห็นแล้วตลก
อืมเหมือนสลามเลย อืมเป็นเหมือนฟองโซดานี่นาที่เขาบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อลองชิมก่อนไหมคะว่ารสชาติเป็นยังไง
ลองชิมดูก่อนค่ะ
เป็นไงคะ
อันนี้อร่อย
แล้วอันนี้อ่ะ
อร่อยค่ะ
อันนี้รสอะไรคะ
รสสตรอเบอรี่
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
บลูเบอรี่
อ๋อเขาบอกว่าเป็นวุ้นน้ำบลูเบอร์รี่โซดาเหรอคะ ทำยังไงต่อทำยังไงต่อ ไม่ต้องผสมใช่ไหมคะ
ผสมกันกินได้ค่ะ
แต่ที่
แล้วก็ตักขึ้นมา
ขอดูหน่อยใกล้
เหมือนซูชิเลยอ่ะ
ๆหืม
เหมือนซูชิเลยอ่ะฝีมือ
เป็นเม็ดๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นเม็ดๆเหมือนซูชิเลยเหรอ
ใช่
อืม
พอแล้วนะ แบบนี้มันสลามอ่ะ ยังคนอันนี้ไม่เสร็จเลย
เหมือนไข่
บายบาย